ดีจ้า มื้อนี้มิเกลฟาร์มควายนะจ๊ะ ก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงของคอกควายเรานะจ๊ะ มื้อนี้ก็เข้าคอกแล้ว อันนี้ก็ค่ำแล้วเนาะจ้ะ เด็กน้อยก็เข้าบ้านเรียบร้อยแล้ว ไฟก็เปิดแล้วจ้ะมื้อนี้ หมูหวาน มันรอกินหยังเขาอยู่นี่ สวย โอ้ย คือสกปรกแท้ สวยคือสกปรกแท้สวย โอ้ ดำมากเลย
กินได้มึง
น้องพิง
มันด่าคนไหนเนี่ยออกไป
มีแต่ด่าคุณยายล่ะนี่ ป๊าด คุณยายใกล้จะคลอดแล้วนะจ๊ะ
ใกล้แล้วเหรอแม่
น่าจะอีกสักเดือน คุณยาย หมูหวาน หมูหวานนั่งสวย
อืมอืมไม่ต้องรักมากไม่ต้องรักมาก
ยายป่าดู ยุ น้องพายุ เด็กสุดของบ้านจ้ะ <laughs> ลูกของคุณป้า
อยากลองจับพายุอะ
ก็ไปเล่นกับมันลูก
แต่หน้ามันดื้อมากเลย แม่ มันไปทำอะไรอีกสีอะ มันดุจัง
คุณยายผิงไฟ มื้อนี้ก็ดังไฟให้พร้อมจ้ะ ดังทุกมื้อเนาะ ดังไฟให้เด็กน้อยทุกมื้อ ลูกอย่าไปทำมัน
นี่รักหนูจะตาย
อืม
นี่นี่นี่ไหน ชิมหนู
มื้อนี้เราก็ไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ